สวัสดีค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราจะมาบริหาร upper body กันค่ะ ได้ครบทุกสัดส่วนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลัง ไหล่ต้นแขนและหน้าท้องค่ะ ได้ทั้งหมดทั้งมวลในคลิปนี้นะคะ แล้วก็ใช้เวลาน้อยมากๆเลยค่ะ เพราะวันนี้นะคะเราจะมาออกกำลังกายแบบ Tabata นะคะ วิธีการคือเราจะออกทั้งหมด 8 ท่านะคะ แล้วก็ทำซ้ำ2รอบค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ เป็นส่วนหนึ่งของ Challenge Tabata นะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด 5 วิดีโอด้วยกันก็อยากแนะนำนะคะ ให้ทำครบเพื่อให้เห็นผลลัพธ์มากที่สุดนะคะสำหรับวันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปออกกำลังกายพร้อมๆกันเลยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 8 ท่าด้วยกัน แล้วก็แต่ละท่านะคะ จะใช้เวลาประมาณ 30 วินาทีค่ะ แล้วก็ระหว่างเซตเนี่ยดาวจะให้พัก 10 วินาทีด้วยกันนะคะ ในท่าแรกของเราก็คือท่านี้เลยค่ะ เป็นการวอร์มอัพไหล่เล็กน้อยนะคะ แล้วก็หลังค่ะ โอเค สู้ๆนะคะ ยืดไปข้างหลังค่ะ ท่าต่อไปนะคะ จะเป็นท่าแพลงก์นั่นเองค่ะ ใครที่ไม่ไหวนะคะ แค่แพลงก์ธรรมดาก็โอเคนะคะ แต่ใครที่ไหวเนี่ย ให้ยกมือทีละข้างขึ้นไปนะคะ แล้วก็แตะที่ไหล่ด้วยนะคะ แตะไหล่ยกไป เยี่ยมมากค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้ เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ วันนี้นะคะ เน้นส่วน upper body เต็มๆเลยนะคะ ได้ทุกส่วนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแขน หัวไหล่นะคะ หน้าท้องด้วยค่ะ หลังล่างนะคะ ได้หมดเลย แค่ทำตามคลิปนี้เท่านั้นนะคะ ต่อไปค่ะ ท่านี้เลยนะคะ นอนลงไป แล้วก็ยกตัวขึ้นมานะคะ ตัวนี้เนี่ยใช้แรงจากหลังของเรานะคะ เพราะว่ามันจะบริหารหลังเรานะคะ ทั้งบนแล้วก็ล่างด้วยนะคะ ดึงมาข้างหลังค่ะ ให้ศอกชิดกับตัวนะคะ ท่านี้นะคะจะช่วยให้หลังสวยนะคะ ดึงมาข้างหลังเยอะๆเลย บีบสะบักเข้าหากันค่ะ มาค่ะ ได้หลังล่าง หลังบนแล้วนะคะ เรามาบริหารหลังล่างด้วยค่ะ เพราะว่าสำคัญมากๆเลยนะคะ สำหรับใครที่ยิ่งทำท่าบริหารหน้าท้องบ่อยๆเนี่ย เราต้องให้หลังล่างเราแข็งแรงด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะได้สมดุลกัน บางทีถ้าเราเล่นแต่ท่า crunch ถ้าเล่นหน้าท้องอย่างเดียว แล้วเราไม่ค่อยเล่นหลังล่างเลยอะไรเงี้ย มันก็จะไม่ดีนะคะ เพราะว่ากล้ามเนื้อมันจะไม่สมดุลกันนั่นเอง ท่านี้นะคะ เกร็งไว้ค่ะ พยายามยกตัวขึ้นนะคะ ถ้าทำถูกต้องเนี่ย เราจะรู้สึกว่าหลังล่างปวดมากนะคะ เมื่อยสุดๆเลย โอเค ยืดนั่ง หันมาข้างหน้านะคะ แล้วก็ นั่งบนส้นเท้าค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ ท่าพวกนี้ หมุนแขนมาด้านหน้าเยอะๆเลยนะคะ วาดวงกลมนะคะ 3 ครั้ง แล้วก็หมุนไปข้างหลังนะคะ 3 ครั้งค่ะ หลัง 3 หน้า 3 นะคะ ไหล่เบิร์นมากค่ะ ท่าต่อไปนะคะ จะเป็นท่า shoulder press นะคะ แต่ว่าท่านี้จะโดนมากกว่า เพราะว่าถึงเราไม่ใช้ดัมเบลนะคะ เราจะเน้นความไวค่ะ ตรงนี้นะคะ จะช่วยในส่วนของความกระชับได้เยอะมาก ก็คือดึงขึ้นอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องเหวี่ยงเยอะค่ะ นิดเดียวพอ ไหล่เบิร์นสุดๆเลยนะคะ ถ้าใครที่รู้สึกว่ามันยังเบาไปเนี่ย อาจจะเพิ่มขวดน้ำได้นะคะ หรือว่าดัมเบลก็ได้ค่ะ มาค่ะ ต่อไปนะคะ เริ่มจากท่า จับเอวแล้วก็ปรบมือข้างบนนะคะ จะสังเกตเห็นว่าดาวทำค่อนข้างจะเร็วเนาะ ถ้ารู้สึกว่าเร็วเกินไปนะคะ ก็เอาเท่าที่ตัวเองไหวค่ะ แต่ถ้าใครที่ทำ แบบนี้ได้นะคะ ก็จะช่วยเบิร์นได้มากขึ้น ต่อไปจะเป็นท่า tricep dip นะคะ อันนี้เนี่ยก็จะช่วยในส่วนของหลังแขนนั่นเอง ใครที่มีหลังแขนย้วยไม่ค่อยกระชับนะคะ ก็จะช่วยเรื่องนี้ได้ดีมากค่ะ วิธีการนะคะ ทำตามแบบนี้เลยค่ะ ลงไปปุ๊บ เตะไปข้างหน้า 2 ครั้งนะคะ เตะค่ะ จะได้เพิ่มใช้แรงจากหน้าท้องด้วยนะคะ ได้คอมโบเลย ถ้าอยากให้โดนมากกว่านี้นะคะ ให้ทำกับเก้าอี้ค่ะ โอเค เสร็จไปเรียบร้อยนะคะ สำหรับเซตแรก พร้อมสำหรับเซต2หรือยัง โอเค เริ่มค่ะ ถ้าวันนี้สบายๆนะคะ บริหาร upper body เต็มๆเลยค่ะ วันไหนนะคะที่เราปวดเมื่อย ขาก้นนะคะ มาทำตามคลิปนี้ได้เนาะ เพราะว่ามันจะให้ขาก้นเราได้พักบ้างนะคะ แล้วก็เราจะได้มาบริหาร upper body ให้มันแข็งแรงส่วนบนด้วยเนาะ ต่อไปจะเป็นท่าแพลงค์นะคะ แพลงค์ยกมือขึ้นนะคะ เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ เยี่ยมมากค่ะ อีกแค่ไม่กี่ท่านะคะ วันนี้เดี๋ยวจะเสร็จแล้ว upper body นะคะ เบาๆ ต่อไปมาดึงหลังกันบ้างนะคะ หลังบนค่ะ ดึงมาข้างหลัง บีบสะบัก ชิดศอกเข้าหาตัว บีบสะบักเยอะๆนะคะ มันจะได้โดนหลังบนค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นท่า swimmer นั่นเอง ได้หลังล่างนะคะ ท่าแต่ละอันที่เราทำในวันนี้นะคะ ก็ จะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อแต่ละส่วนนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราอยากลดไขมันทั้งตัวเนี่ย แนะนำนะคะ ให้คุมอาหารด้วยเนาะ มันจะได้เห็นผลลัพธ์มากที่สุดนะคะ ส่วนใครที่ มีปัญหาตัวบวมท้องอืดนะคะ เราแนะนำให้ดื่มมัทฉะ Fit Kab Dao นะคะ วันละ2ช็อตค่ะ ก็จะช่วยในส่วนนี้ได้นะคะ เพราะว่ามัทฉะ Fit Kab Dao เนี่ยก็มีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะนะคะ ถ้าเรากินเป็นประจำเนี่ยก็จะช่วยปล่อยน้ำที่ร่างกายเรากักเก็บที่เป็นสาเหตุของอาการตัวบวมตัวอืดนะคะ และยังไม่พอเนี่ยก็จะช่วยเรื่องการเพิ่มระบบเผาผลาญให้กับร่างกายตัวให้กับร่างกายด้วยนะคะ ส่วนใครที่สนใจเดี๋ยวดาวเอารายละเอียดใส่ไว้ ในแคปชั่นให้นะคะ อยู่ที่ข้างล่างวิดีโอนี้เลย ท่าหมุนแขนนะคะ หมุนหน้า3 หลัง3 ต่อไปเป็นท่า shoulder press แบบ speed turbo นะคะ <laughs> จะไวนิดนึง เพราะว่าเราไม่ได้ใช้เวทอะไรเลยนะคะ จะได้เพิ่มการเบิร์น เกร็งหน้าท้องไว้ด้วยนะคะ ต่อไปท่าเท้าเอวนะคะ แล้วก็ปรบมือข้างบน เสร็จท่านี้นะคะ ก็จะเป็นท่าสุดท้ายของเราในวันนี้แล้วนะคะ ในส่วนของเซตที่2 สู้ๆนะคะ ใกล้จะความจริงแล้วมาค่ะ อันสุดท้ายนะคะ เป็นท่า tricep dip นะคะ แล้วก็ คลิกไปข้างหน้าด้วยนะคะ เตะไปข้างหน้า พยายามทำให้ลำตัวนิ่งๆนะคะ อย่าส่ายเยอะเนาะ จะได้ใช้แรงจากหน้าท้องจริงๆ ก็สำหรับในวันนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้เนาะ เป็นท่าบริหาร upper body นะคะ ถ้าทำเสร็จแล้วยังอยากเบิร์นต่อ อยากทำอีกรอบก็ได้ค่ะ ส่วนวันนี้ดาวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
No sleep, no.